หนูนี่นิสัยไม่ดีเลยนะหลอกกินฟรีไม่พอแถมยังแย่งไก่แม่มากินอีกถามจริงเถอะไม่เลยอายใจบ้างเหรอนิดยิ่งโดนแบบนั้นก็น้ำตาไหลแล้วลูกค้าคนหนึ่งก็เดินเข้ามาพูดใจเย็นๆก่อนนะแม่ค้าอาจจะมีอะไรก็ได้แต่แม่ค้าก็ยังคงไม่ฟังก็เห็นอยู่ทนโทษว่าเงินมันก็มีแล้วยังมีหน้ามาโกหกเพื่ออยากได้กินข้าวมันไก่ฟรีอีกพอทุกคนยิ่งพูดนิดก็เสียงสั่นขึ้นหนูไม่ได้โกหกนะคะหนูพูดความจริงแล้วลูกค้าคนอื่นๆก็เริ่มมองมาที่นิดเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วแม่ค้าก็หันไปพูดกับนิดอีกป้าถามจริงๆเถอะหนูไม่รักแม่หรอถึงมาแย่งไก่ของแม่กินแบบนี้ไม่เห็นเรื่องไงว่าแม่ตัวเองก็ป่วยนั่นน่ะแล้วนิดก็ร้องไห้และต้องพูดความจริงออกมาหนูไม่ได้หลอกทุกคนนะคะคือพรุ่งนี้แม่ต้องผ่าตัดด่วนพอทุกคนได้ยินว่าแม่ต้องผ่าตัดก็ชะงักเงียบหมอบอกว่าต้องใช้เลือดด่วนแต่หนูยังหาไม่ได้เลยและหนูเองก็ป่วยเป็นทาลัสซีเมียบริจาคเลือดก็ไม่ได้ด้วยพอลูกค้ายิ่งได้ยินแบบนั้นก็น้ำตาคลอสงสารนิดแล้วนิดก็ยังคงพูดต่อหนูเลยต้องกินเยอะๆจะได้มีแรงและดูแลแม่หลังจากผ่าตัดพอแม่ได้ยินแบบนั้นขยับมือเบาๆมาจับมือนิดแล้วลูกค้าอีกคนก็ลุกขึ้นพูดขึ้นมาหนูตัวแค่นี้ต้องดูแลแม่ขนาดนั้นเลยเหรอนิดไม่ทันตอบลูกค้าอีกคนก็พูดต่อหนูไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพี่จะไปบริจาคเลือดให้แม่หนูเองแล้วลูกค้าคนอื่นก็พูดขึ้นมากรุ๊ปบีบริจาคได้ฉันกรุ๊ปบีบริจาคได้แล้วโรงพยาบาลก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้เองแล้วลูกค้าอีกคนก็พูดต่อฉันกรุ๊ปโอฉันก็จะไปเหมือนกันแล้วลูกค้าอีกคนก็พูดอีกน้องไม่ต้องห่วงนะพวกพี่ไม่ปล่อยให้แม่ของหนูต้องรอนานและต้องรอคนเดียวหรอกพอนิดเห็นทุกคนช่วยแบบนั้นก็น้ำตาไหลและพูดกับหนูขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่ช่วยหนูแล้วแม่ค้าก็หันไปเอาข้าวมันไก่จานใหญ่กว่าเดิมมายื่นให้นิดป้าขอโทษนะลูกต่อไปนี้พาแม่มากินข้าวมันไก่ฟรีได้ทุกวันเลยนะป้าไม่คิดเงินแล้วลูกค้าอีกคนก็พูดอีกสุดยอดไปเลยแม่ค้าสุดยอดไปเลยทุกคนหัวใจคนไทยไม่ทิ้งกันในวันที่อ่อนแออยู่แล้ว